อ่ามาแล้วนะคะ
เป็นชุดของคุณครูเก่านะคะโรงเรียน ผู้ปกครองศิษย์เก่าทุกรุ่นนะคะ
ต้นของเราค่ะ
คุณครูอยู่สวัสดีค่ะลูกๆรอแล้วค่ะ
ใจจากโรงเรียนโนนไทยค่ะโอ้โห มีด้วยน้ำส้มด้วยโอ้โหมีเยอะเลยนะคะขออาหารนะ ครูก็สวยค่ะ
ยังยังไม่แจกหลังหลัง
เอาถ่ายรูปก่อนนะไอพี่รจนาถ่ายรูป เออ อ๋อ
โอ้โห
อาพันก่อน
สองศูนย์
ไอ้นี่พันก่อน ไอ้ฟังบริจาคไปเท่าไรอ่ะใครรับมากได้มากเลยพี่น้องเนี่ย เออเอาวางก่อนวางก่อนเอออย่ายุดอย่ายุดวางวาง นะ อ่าลำฟรีครับเพราะบริจาคมาป่าไปแล้วลำฟรี รอบนี้ลำฟรี
ต้นใหญ่มากเลยนี่สอทอชานนะเนี่ย
ชาวนา ลำฟรีครับถวายพระป่าไปแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์ลำฟรี กับคนจนหน้ามนละจม กอดคนดีที่เป็น
โอ้รุ่นเนี่ย
เนื้อเย็นใจใจตาโต ใจ ชื่นใจละ
โอ้สองห้าหนึ่งเจ็ดเลย โอ้รุ่นพี่ค่ะ
น้องพี่เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองแล้วเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างไม่ต้องตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาเพิ่งมีนาที่ผ่านมาแล้วผมเป็นปัญหาใน
Tak bisa-bisa
มาเลยค่ะสวยเลย
kembali semula. Bermohon sembah sembah hajat, hajat berasal kayangan naburi. Homa puteri mas barata, turut bermalam maserata nanti. Bermohon sembah sembah hajat, hajat berasal kayangan naburi. Homa puteri mas barata, turut bermalam maserata nanti.
แน่นอนเลยคุณครูค่ะมีแต่คุณครู มีกองผ้าป่านะคะ แต่ละรุ่น หกทับสามจบปีสองห้าสี่สี่โอ้ ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เยอะนะคะ มีรุ่นของเราสามเก้านะคะ แล้วก็ เป็นรุ่นน้อง
มียอดผ้าป่าเพิ่มเติมนะครับจาก
รุ่นน้องด้วยนะคะ แล้วก็ผู้วิจิตรศรัทธานะคะ
เพื่อนๆนท สิบเก้านะครับ ยอดมาเพิ่มนะครับ
ของเรา
หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบบาทครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยค่ะ
และก็ จากนทอ
แถวรับวัตถุมงคลนะคะ จากเจ้าอาวาส เขาเรียกเจ้าคณะอำเภอนะคะ ท่านใหม่นะคะ แทนหลวงพ่อจอยนะคะ เยอะค่ะ คืนนี้มี คืนสู่เหย้านะคะ ได้โต๊ะจีนมาหนึ่งโต๊ะใครจะมาด้วยกัน วัตถุมงคล กับเจ้าคณะอำเภอท่านใหม่นะคะ ต่อแถวรอกันเลยค่ะ